เย
สวัสดีค่ะ
้ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ เจแปนมาเสะมาแล้วนะฮะทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วครับ ดึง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 แต่ว่าต้องบอกก่อนเพื่อนๆนะฮะก่อนที่จะพาเที่ยวที่ญี่ปุ่นในที่ต่างๆเนี่ยนะครับเรามีคลิปรีวิว
อืม อืม
POP MART อีกแล้ว
ตัวนี้น่ารักมาก เชื่อว่าจะเป็นขวัญใจของทุกคนที่สะสม POP MART นะคะ เพราะว่ามันน่ารักมากเลยกับเจ้าตัว
ใช่ครับ
dimoo
ดีม
หรือู dimoo อะแล้วแต่จะเรียก
<laughs> คือตอนแรกก็อ่าน เอ๊ะ มันดีโมก็ได้แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเอามาอ่านจริงๆก็คือเห็นเขาเรียกกันก็คือดีมู
เออ ดีมู
Google Translate ก็บอกดีมู
เออ
นะฮะ ก็เลยกลายมาเป็นนี่ dimoo ก่อนที่จะเป็นซีรีส์ใหม่นะครับในซีรีส์ของ
อืม
Jurassic World Series นั่นเองนะครับ ใช่ไหมเอ่ย ใช่สิ Jurassic World Series
อ่ะ ถูกต้อง
เป็นแบบไดโนเสาร์นั่นเองนะครับแต่ว่ามันก็จะมีstory
อืม
นิดนึงนะฮะ ที่เอ๊ะ POP MART มาจากจีน แล้วทำไมเรามาแกะกล่องที่ญี่ปุ่นไม่ได้แกะที่ไทยล่ะ หรือยังไงนะฮะ
เออใช่
ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนนะครับว่าก่อนที่เราจะบินมาญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
เราได้ทำการสั่งตัวนี้มา ซึ่งเป็นคอลเลคชันใหม่ล่าสุดนะฮะของ
อืม
dimoo นั่นเองนะครับ แล้วเผอิญฮะ คือมันใช้เวลาส่งนิดนึงอ่ะ คือมันไม่ได้นานหรอกอาทิตย์2อาทิตย์มาถึงมือแน่นอน แต่ว่า
เออ
เผอิญฮะ เราสั่งกระชั้นชิดกับวันที่เราบินไปหน่อย
อืม
แล้วทีนี้วันที่เราจะต้องบินครับ เราบินช่วงหัวค่ำนะฮะ ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะฮะ ตอนที่เราจะออกจากบ้านช่วงเย็นนะครับกำลังล็อกประตูบ้านแล้ว
ก็คือออกจากบ้านประมาณ5 โมงแต่วันนั้นน่ะแบบเหมือนเราแบบเหมือน late ออกจากบ้าน late นิดนึงจริงๆแบบกำหนดการว่าแบบจะออกจากบ้าน5
อืม
โมง
อืม
เราก็คิดใจแล้วว่าโอ้ยที่จะสั่งของไว้น่าจะไม่ได้แล้วแบบเหมือนกับน่าจะต้องทิ้งไว้ที่ประเทศไทยแล้วแรกคิดว่าอย่างนั้นแต่พอเราเหมือนแบบทำนู่นทำนี่มันก็แบบ
อืม อืม
late ใช่ไหม
อืม
จนนั่งรถกำลังจะออกจากบ้านปั๊บโอ้โหมีคนมาส่งของค่ะ <laughs> เออ
ใช่ คือเราปิดประตูล็อกรถขึ้นรถเรียบร้อยกำลังจะไปสนามบินอยู่ๆ เฮ้ย มีคนโทรมาครับ ว่าจะส่งของครับอยู่หน้าปากซอย
ใช่
ก็เลยรอ แล้วสุดท้ายก็คือเจ้าตัวนีบูนี่นะฮะ ก็เลย
ก็เลยต้องหอบมาที่ญี่ปุ่นด้วย
เราก็รับเลยแล้วไม่เอาเข้าบ้าน แล้วก็ขึ้นรถใส่กระเป๋าเดินทาง
<laughs> ใช่แล้ว
พอดีรอบนี้กระเป๋าเดินทางมีที่เหลือนะครับ
เออ
ก็เลยเป็นที่มาทำไมต้องมาแกะกล่องที่ประเทศญี่ปุ่นกันนะครับ
ใช่ประมาณนั้น
เนี่ยนี่คือเรื่องราวนะฮะ
เออ
แล้วก็โอเคเราสั่งผ่าน Lazada นะครับ เผื่อเพื่อนๆยังไม่ทราบกันนะฮะว่าเขามี Official Pop Mart Store นะครับผมเป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่ทาง Pop Mart เนี่ยเขาไปเปิดใน Lazada แล้วนะครับ
อืม
ก็ใครที่สนใจก็คืออ่ะไปลองดูได้นะครับ ยิ่งช่วงโปรโมชั่น โอ้โห 11 11 อะไรเงี้ยยิ่งมีโปรเพียบเลยนะฮะ รวมไปถึงใครที่ติดตามเราด้านล่างนะฮะมีเขาเรียกว่าเป็นลิงก์นะฮะที่สามารถไปกดเพื่อเอาคูปองลดราคาได้ด้วยนะครับ
ยอดมาก
ไม่อยากให้พลาดกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดีกว่าตัวนี้เป็นแบบยุคแบบ Jurassic World Series ดูซิว่าเจ้า
อืม
dimoo ตัวนี้จะเป็นยังไงกันนะครับ
แล้วเราจะได้ secret หรือไม่มาลุ้นกันดีกว่าใช่
มันมี secret ด้วยนี่ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ
มาแล้วนะคะ มา โอ้โห แค่กล่องก็บอกเลยว่าสัมผัสมันแบบมีความแบบมี texture นิดนึง มีแบบตรงนี้แบบลื่นๆ ตรงนี้แบบเป็นด้านๆ อะไรอย่างงี้นะ แบบดูดีมากเลยอะ แค่กล่องก็คือแบบน่าสัมผัสแล้ว แล้วก็ลายน่ารักมากนะคะ อ่ะ เรามาเปิดกันเลยดีกว่า ดูซิว่าวันนี้เราจะได้ secret ไหม ฮึบ ฮึบ อุ๊ย กลัวขาดมาก เพราะว่ากล่องสวย
<chuckles>
ดูดีมาก อลังการ อ่ะ แล้วก็เหมือนเดิมกล่องเขาก็จะสามารถแบบพับขึ้นมาได้แบบนี้นะคะ
โชว์หน่อยนี่
นี่ น่ารักเวอร์ โอ้โห
นี่มันประตูแบบเข้าสู่ยุคไดโนเสาร์เขาเรียกว่าเป็น
นี่ ใช่แล้ว
สวนสนุกไดโนเสาร์ <chuckles> โลกของ ไดโนเสาร์ดีกว่าเออ
Jurassic Park ใช่ มาเรามาแกะกันเลยดีกว่า
นี่
dimoo dimoo
ดีมู
dimoo
นี่มันก็จะมีหลายตัวนะก็จะแบบมีขึ้นให้โชว์ตรงนี้เลยนะฮะ
ใช่แล้วที่กล่องก็จะมีนะคะ ว่ามีคอลเลกชันนี้มีตัวไหนบ้าง แล้วก็มี Secret ที่เราไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนนะคะ แต่แอบไปส่องมาแล้วแหละ
อืม
Secret คือลักษณะรูปร่างแบบนี้เนี่ย
ครับ
น่ารักมาก บอกเลยว่ามันจะเป็นตัวที่ใส่ชุดไดโนเสาร์อยู่นะ
อืม อ๋อ
ใช่แล้ว
เฮ้ยดูดีนะเนี่ยคือแบบน่ารักแล้วมันดูแบบจัดเต็มมากอะ
ใช่
ของเล่นของ Pop Mart เดี๋ยวนี้นะอืม
ถูกต้อง แล้วก็เดี๋ยวเราจะแกะกันเลยก็เหมือนเดิมนะคะ เวลาแกะก็มันก็จะมีรอยแกะข้างบนเนาะ
อืม
ก็แกะง่าย นี่ก็แค่ดึงมาตามรอยประนี่นะคะ แล้วก็ดันขึ้นมาเลย นี่แกะง่ายมาก ตัวแรกลุ้นเลย โอ้โห นี่เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าเราจะได้ตัวไหน
คือการ์ดก็จะบอกเลยใช่ไหมว่าเป็นตัวอะไร
ใช่หนึ่ง สอง สาม ตึง
เฮ้ยตัว rare เปล่า Secret เปล่า
ยังไม่ใช่นะคะ ตัวนี้ก็น่ารักแล้ว
เฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นแบบ เดี๋ยวแกะเลยดีกว่า
อันนี้เหมือนมีลูกไดโนเสาร์
ใช่
กับน้องตากล้อง
อุ๊ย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 น่ารักจัง โอ้ยหน้าตาดีนะเนี่ย
ดีไหม
แล้วก็มีไดโนเสาร์อยู่ด้วย อ๋อ ไดโนเสาร์ตัวเล็ก ฮะ แล้วเขาก็จะอยู่ด้วยกันแบบนี้นะ นี่ เราต้องแกะ อุ๊ย เราแกะ โอ้ยืนได้
อืม
ยืนได้สบายมาก
อ่ะมาดูตรงนี้หน่อย
ไดโนเสาร์สีชมพูค่ะเพื่อนๆ นี่
เออ
มาแล้วหนึ่งตัว หมายถึงไดโนเสาร์
คาวาอี้มากอืม
อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนชุดพนักงาน ผู้เลี้ยงไดโนเสาร์ประมาณนั้น
<chuckles> ผู้ดูแลอย่างเงี้ยเหรอ
ผู้ดูแลไหม
อ่า
และตัวต่อไป มาแกะเลยนะ
โอเค แกะต่อเลย
โห น่ารักมากเลยอ่ะ นี่คือกล่องรู้สึกจะแบบมีความแบบอวบๆใหญ่ๆใช่
เออ จิ๋วเดียวจิ๋วเดียว
ตัวต่อไปเรามาดูกันว่าได้ตัวไหน เดี๋ยวเราจะเปิดแผ่นป้ายให้คุณผู้ชม หนึ่ง สอง
ทำไมช็อกขนาดนั้นตัวแร
มันคือตัว secret
ตัว secret เย้ มาดูหน่อย
โอ้มือสั่น
อ่ะเอ็มถือป้ายให้หน่อยสิ
มือสั่นเลยจ้ะเฮ้ยนี่มีส้แกน
โอ
QR code ด้วยนะคะ
ขอดูหน่อยเฮ้ยมันเป็นไดโนเสาร์เหรอ
เออ
เฮ้ย
นี่ไง เขาใส่ชุดไดโนเสาร์
อ๋อ นี่คือตัวแรก
เฮ้ย โอ้โห ในที่สุด นี่เราเพิ่งเปิดตัวที่2อ่ะ คือไม่ต้องเปิดแล้วไหมตัวอื่นอ่ะ เฮ้ย ทำยังไงเก็บไว้ก่อนนะ อันนี้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยแกะ
เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
อ่ะ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ในเมื่อเรารู้แล้ว เดี๋ยวเราไว้ก่อน ใจร่มๆ ใจร่มๆ
เดี๋ยวเก็บไว้กันเจอตรงนี้นะ
นี่
เฮ้ยแล้วมันเป็นสติกเกอร์ไข่ทอง
เออ ก็บอกว่าแบบ เฮ้ย ทำไมอันนี้สีไม่เหมือนอันอื่นเลยอย่างเงี้ย
แปลกประหลาดมาก
ช็อกเลยทีเดียว โอ้ย ไม่เคยได้ตัว rare เลยอะ
บล็อกที่แล้วนี่คืออดนะ
อดใช่จริงๆแล้วว่าซื้อป๊อปของ
เออ
Pop Mart เนี่ยซื้อมาหลายตัวแม้กระทั่งพวกมอลลี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โห โอกาสได้น้อยมากเลยนะ เคยได้ตัว
อืม
rare ที่มันเป็นของมอลลี่อันเดียวเท่านั้น
โอ้โห
ที่เราซื้อมาหลายอันไม่เคยได้เลย
เราแกะมาหลายบล็อกมากนี่คือบล็อกที่2ที่เคยได้
ใช่อุ๊ยเอาลืมให้ดูลืมให้ดู คะแนนตัวต่อไป อันนี้เป็นตัวเหมือนหน้าปกเลยนะคะ
อ๋อโอเค
นี่น่ารัก มาดูกันความน่ารักเป็นยังไงบ้าง
เอ้ย
อันนี้มีไดโนเสาร์เขาเรียกว่าอะไรอะ เกาะอยู่ที่หัวด้วยนะคะ
อ๋อแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งบินอยู่นะอ๋อ
ใช่ มีตัวบินบิน อ๋อ นี่มันก็คือสามารถเอามาต่อกันได้อย่างเงี้ยเหรอ
โอ้น่ารักน่ารัก
นี่ออก โอ้ นี่ก็คือแบบเขาแพ็คมาอย่างดีมาก ไม่ให้พลาสติกมันแบบว่าติดกัน โอ้ยเวลาแกะก็แกะง่ายมากนะเพื่อนๆนี่
อืมชอบอย่างหนึ่งคือซองของ Pop Mart เนี่ยเวลาแกะแล้วมันแบบฟินใช่ไหม <chuckles>
ใช่ มันจะแบบ smooth มากเลยอะ
อันนี้หมวก
อย่างเงี้ย เออ มันสนุกตั้งแต่หน้ากล่องแล้ว แล้วพอเราค่อยๆแกะมันก็สนุกไปเรื่อยๆ
อ่าฮะ
แล้วก็แบบมันเหมือนแบบไอ้พลาสติกมันแกะง่ายอะ มันทำให้วิธีการ unbox ของเรามันแบบราบรื่นอะนึกออกไหม
อ่ะอันนี้เอ็มตีให้หน่อย
ไม่แบบว่า
<laughs> มันต้องติดที่มือมีธง
ติดตรงไหน อ๋อติดที่มือ เชิญมาทางนี้ค่ะ อย่างงี้ใช่ไหม
อันนี้เป็น tour guide
อ๋อ
ไกด์เข้าสู่ Jurassic World พาทัวร์ฮะ
โอ๊ยน่ารักอ่ะ ไอ้ยะ
อ่ะ
นี่
นี่เดี๋ยวขอวางก่อนนะฮะ
น่ารัก
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูอันนี้มาดูกัน อันนี้เป็นแบบ tour guide นะฮะโอ้ยคราวนี้คุ้มกว่าอีกอะเพราะว่าได้ทั้งสองตัวแน่
ใช่ เออ น่ารักอ่ะ อันนั้นคือดูคุ้มมาก
เออนะฮะ
และตัวต่อไป แกะต่อไปอย่าหยุดยั้ง หุยนี่คือ 12 ตัวใช่ไหม
ใช่
12 ตัวฟินๆเลยนะเนี่ย
12ตัวแต่ว่าตัวธรรมดาเราจะอดไป1ตัวเพราะว่าเราได้ Secret มา
ต้องไปตามแลกคนอื่นเขา
<laughs> ไม่เป็นไรตัวธรรมดาหาไม่ยาก
ไปแลกกับตัวไหน แล้วตัวต่อไป หุย
ยังไงเอ่ย
โหโทษทีนะคะ อ่ะ
อันนี้อะไรอะ
<laughs> ซองกันชื้น
ซองกันโหถุงใหญ่มากอะ
ถุงใหญ่มาก
ถุงนี่ปาไปจะครึ่งกล่องแล้ว
โอ้ยตัวนี้น่ารัก อันนี้ขี่แบบไดโนเสาร์ที่เป็นแบบสามเขาอ่ะ
เอ้ย
ตัวนี้น่ารัก ตัวนี้น่ารัก
ดูดีนะเนี่ย
อ่ะ เอานี้วางไว้ ครับ
เฮ้ย ตัวนี้น่ารักมากเลย Baby Dinosaur Night
โอ้ยนี่คือมันติดออกมาอย่างนี้เลย เฮ้ยมันแบบ ดูดีนะเนี่ยตัวนี้แบบถือว่าคุ้มค่าตัวใหญ่ได้ไดโนเสาร์แล้วก็ติดกันมานะคะ
อืม
ก็คือวางตั้งง่ายมากตัวนี้
มาดูหน่อย นี่ครับผม
สุดยอดมาก
น่ารักไหม
น่ารักเฮ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ
เฮ้ย ตัวใหญ่จริงๆไดโนเสาร์
นี่คือแบบคอลเลกชันนี้คือแบบแบ๊วแบ๊วน่ารักไดโนเสาร์
นี่
ใครชอบไดโนเสาร์นะ บอกเลยว่าต้องฟินแน่นอนนะครับ
ครับผม
อ่ะ ตัวต่อไป โอ้โห น่ารักทุกตัว อันนี้คือแบบไดโนเสาร์แบบสามเขาใช่ไหม
อันนี้คืออะไร
เหมือนกัน แต่ว่า
Hug a Dinosaur
มันนอนหลับ
อันนี้คือกอดใช่ไหม กอด
นอนหลับเหรอ
เขาบอกว่ากอดอ่ะ
ทำท่าแบบ
อ๋อ ทำท่ากอดอ่ะ
อ๋อทำท่ากอด หลับตาพริ้มอย่างนี้ นี่เขาต้องมากอดกันเธอ
ไหน เดี๋ยวพาไปกอด อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
โอ้ย มันจะกอดกันอย่างเงี้ยเหรอโอ้โห
ใช่
น่ารัก น่ารัก
ไป ตัวที่7ใช่ไหม เอ๊ะ ตัวที่7อะไรอะ 1 2 3 4 5 5 ตัวที่5ฮึบ ไดโนเสาร์ อุ๊ย เป็นสีฟ้าฟ้า ตัวนี้ก็น่ารัก
อันนี้คืออะไรเอ่ย
ตัวไดโนเสาร์ไง
อันนี้คือยืนอยู่ข้างๆกันนะ อันนี้คือว่า Dinosaur Trainer คือคนฝึกไดโนเสาร์นะครับ
อันนี้น่ารัก
อันนี้
อ่ะ หัวทำไมหันมาด้านนี้
อ้าว หัวหันผิดด้าน
เอ้ย ตัวนี้มันเป็นตัวกินเนื้อนี่
อ้าวเหรอ
มันยังเด็กอยู่
ใช่ แต่ว่าคนนี้คือคนฝึกไดโนเสาร์
ง่า ไม่ให้ดุ
คนนี้
ไม่ให้ดุ
ก็ต้องคอยฝึกไดโนเสาร์นะฮะนี่
T-Rex เหรอ
อันนี้น่ารักมากเลย แล้วก็งานที่มันเขาดีมากเลยนะ ก็คือทุกตัวเลยเขาจะมีซอง เอ้ย เขาเรียกว่าเป็นแผ่นพลาสติกนะฮะ ที่กั้นระหว่างหัวกับตัวเอาไว้นะครับ คือเราก็ต้องแกะหัวมาเพื่อแกะซองพลาสติก เขาน่าจะกันไว้ไม่ให้มันกระแทกแล้วก็เสียดสีกันเป็นรอยเวลาแบบขนส่งนะฮะ ก่อนที่เราจะซื้อมาแกะนะฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบมันเป็นพวกวัสดุที่เป็นพลาสติกใช่ไหม มันก็จะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ถ้าโดนความร้อนอะไรเงี้ย สีมันอาจจะแบบไปเปรอะๆกันได้
อืม
ดีมาก
ใช่
โอ้ ตัวนี้ก็น่ารัก เป็นแบบว่าเพิ่งออกมาจากไข่นะคะ แล้วก็ของน้อง dimoo เขาก็แบบเอาแว่นขยายไปส่อง
อันนี้คือ Dinosaur Egg Researcher ก็คือเป็นนักวิจัยนะฮะ นักเพาะ
เออ แน
เพาะพันธุ์สัตว์นะครับ
่ ชุดแบบน่ารัก มีแบบใบมงใบไม้ติดหัวด้วยนะ
มาวางไว้ตรงนี้ก่อน
เฮ้ย น่ารักไปปะเนี่ย อันนี้เนี่ย เดี๋ยวนะมันต้องติดไว้ที่มือมีอุปกรณ์ด้วย
แล้วไปติดก่อน
แล้วก็มีไข่ด้วยอ่ะ
มาดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะ โอเค วางไว้เลยตรงนั้นก็ได้ ก็คือ อันนี้เป็นนักวิจัยถือแบบว่า แว่นขยาย
ใช่ของ
แล้วก็มีไข่ด้วยนะ
น้องไดโนเสาร์นะครับ
น่ารักจังเลยอันนี้ โอเค อันนี้ก็แนวแบบ โอ้ มีใบไม้ติดอยู่ที่หัวด้วย <laughs>
เออ เหมือนอารมณ์แบบแหวกพงหญ้าเข้ามาดู
ตัวต่อไปกันต่อครับผม
แกะไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ชิวๆ ว้าว ตัวนี้ก็น่ารัก นี่ออกมาเป็นแบบไดโนเสาร์เหมือนกัน
อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คือ The Birth of Baby Dinosaur ก็คือตอนไดโนเสาร์เกิดมา
แต่เป็น dimoo เฮ้ยน่ารักมาก นี่คิดถึงมาริโอยังไงก็ไม่รู้อะในเกม แล้วก็จะมีไข่
อ๋อ โอ้ยนี่คือเพิ่งแบบออกมาจากไข่เลยอ่ะ
เอ้ยอันนี้น่ารักตัวนี้น่ารักเลยอ่ะ
เออ
นี่คือตัวนี้น่ารักถือว่าเป็นแบบ secret ได้เลยเหมือนกันนะเนี่ย
เออจริงๆมันดูดีมากเลยนะ
เออ มันดูดีมากเลยอ่ะ
เออเนี่ย ที่บอกว่าเอ้ยเนี่ยเหมือนแบบเป็นรถ <laughs>
เออ ใช่
เฮ้ยน่ารักไปไหนเนี่ยครับน้อง
บอกเลยว่าคอลเลกชันนี้ถูกใจคนชอบไดโนเสาร์นะคะ
น่ารัก
เด็กๆบ้านไหนชอบไดโนเสาร์ก็คือแบบสามารถคุณพ่อที่สะสมนะ
อืม ครับ
<laughs> ก็มาแบ่งกันเล่นได้เลย
คือจริงๆผู้ชายก็คือชอบไดโนเสาร์ไงแล้วบางทีป๊อปมาอาจจะแบ๊วเกินไป
เออ
เฮ้ย มาดูคอลเลกชันนี้ก็ไม่เลวเหมือนกันนะซีรีส์นี้
แม่นี่เป็นรถขับเข้าไปในเขาเรียกว่าอะไร
ใน Jurassic World
ใน ดินแดน Jurassic World นะคะ
อันนี้คืออะไรเอ่ย Park Sightseeing Bus นะฮะ ก็คือเป็นรถบัส คนขับรถบัสพาเที่ยว้แน่เลย
โอ
อืม
น่ารักมาก อันนี้คือแบบรถมันแบบล้อมันคือกลิ้งกลิ้งได้ด้วยนะ
เฮ้ย โอ้โห แต่อันนี้ขอบอกมันไม่ใช่บัสนะ มันน่าจะเป็นรถจี๊ป <laughs>
รถที่แบบตะลุยเข้าไป
เออแบบเข้าไปในแบบไปดูสัตว์นะฮะ
ใช
นึกถึง Safari World บ้านเรานะฮะ
่ เออ
เฮ้ย มันมีตัวอะไรบนหัวเนี่ย
แมวเหรอ
อ๋อยแมว มันเป็นไดโนเสาร์ไม่ใช่เหรอ
เสือ ก็ไม่รู้เออไดโนเสาร์สักไดโนเสาร์แบ๊วๆหนึ่งตัว
สักพันหนึ่งอะ เออ อ่ะ ไปวางอยู่กับเพื่อน
เฮ้ยนี่ตัวใหญ่มากอะอะไรก็ไม่รู้อะมันแบบมันแน่นกล่องมากอะชิ้นเนี้ย แบบคับกล่องมากนะคะ เฮ้ยตัวนี้ก็น่ารักนี่คือแบบเป็นน้อง dimoo อยู่ในไข่ใช่ไหม
Jurassic History เออ
ดูดิถุงคือใหญ่กว่าชาวบ้านนะคะ ทุกอันจะถุงแบบเป็นแบบทรงแบบเขาเรียกว่าอะไร ทรงแบบตรงๆยาวๆนะ อันนี้คือแบบแนวนอน
อ๋อเออ ปกติจะเป็นแบบนี้
เออ นี่คือใหญ่มากตัวนี้
อันนี้มันจะสี่เหลี่ยมเลย
อันนี้นี่ตัวใหญ่ขนาดนี้ถือว่าเป็น secret ก็น่าจะได้อยู่นะ
เออ
อ๋อ นี่มาเป็นแบบเป็นลูกเลยอะ
มันอยู่ในไข่ฟอสซิล
เฮ้ย ตัวนี้น่ารักมาก คือแบบน้อง dimoo เป็นแบบจริงๆแล้วเป็นลูกอ่อนของไดโนเสาร์1,000นะคะเพราะดูข้างหลัง
โอ้ย
เออ เขางอกออกมาแล้ว
อ่ะเธอต้องแกะอันนี้ด้วยละ
ไม่ใช่เขาสิ มันคืออะไรหนอกหนอก
หนอกหนอก เออ
ไดโนเสาร์มีหนอก
ขึ้นตามหลังเขาเรียกว่าสันหลัง
อ๋อสันหลังเหรอ
ใช่
เฮ้ย
แสดงว่าขี้เกียจนะ สันหลังยาวและใหญ่อืม
ยาว อ๋อ แล้วคือมันสามารถเข้าไปในไข่ได้ปะ
ใช่ เข้าได้สิ เพราะนี้มันต้องอยู่ในไข่ เพราะเขาบอกว่าเป็น
<gasps>
history ของไดโนเสาร์ ก็คือเป็นฟอสซิล หรือแบบมันยังไม่เกิด
เฮ้ย
มันต้องอยู่ข้างในไข่
แล้วก็คือเราก็ปิดเข้าไว้
ก็ปิดไข่ไว้ ใช่ เนี่ย ปิดไข่หน่อย
ปิดไข่ไป
ได้ไหม อย่าให้น้องล้มนะจ๊ะ
คือแบบ อ่ะ ลืมไปแล้วว่าตอนแกะขึ้นมาเนี่ย ตำแหน่งไหนอะ
เธอก็ต้องเหมือนแบบเล่นจิ๊กซอว์หน่อย หนึ่ง เอามีอะไรด้วย
อันนี้จะเป็นฐานหรือเปล่านะ
ฐานปะ อ๋อ เอาไว้วางข้างในป่ะ ให้น้องนั่งป่ะ
อ๋อ เออ ฉลาด
โอ้ย พี่ <chuckles>
เมือกเมือกอะเมือกเมือกไข่อะเอ้ยดูดินั่งได้จริงด้วยอะ
เฮ้ย น้องนั่งแล้ว
เฮ้ย ตัวนี้คือน่ารักอะไม่อยากปิดเลย เดี๋ยวน้องจะหายใจไม่ออก
ไม่ได้ต้องปิด
ได้
ปิดซะเดี๋ยวนี้
เนี่ยถ้าปิดแล้วหายใจไม่ออกนะ
ไม่เป็นไร
แต่ยังไม่ได้กดเข้าไปนะ
<laughs> ได้
เฮ้ยตัวนี้น่ารักมากอันนี้คือแบบชอบตัวนี้ชอบตัวนี้
วางไว้ก่อน
คือใช่เลย
นี่โหยน้องอยู่ในไข่อะ
เออตัวนี้ดีมากอ่ะ
แนวมากอันเนี้ย
เออ love love
หมุนได้ด้วยว้าไข่หมุนไข่หมุน
เออไข่หมุนแฮะ
อู้ อ่ะต่อไปครับนี่กี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 secret ของเราก็คือเป็น10แล้วอีก2 ตัว
จะครบแล้ว เออเฮ้ยอันนี้ก็มีแบบ เหมือนเป็นฝากลมๆอีกที่เป็นใสๆนะคะ
เหรอ อ่ะเอาการ์ดมา
เฮ้ยน่ารักเดี๋ยวนะอ่ะเอาฝาออกไปก่อน
โอ้โห
มีไดโนเสาร์ออกมาแล้วหนึ่งตัว
สีเขียวด้วย
นี่อะไรอ่ะเฮ้ยทำไมมันเป็นสี่เหลี่ยมแบบเนี้ย
การ์ดเหรอ การ์ดไม่เหมือนเดิม
เดี๋ยวนะเอาการ์ดก็มี
อันนี้ก็คือแบบ how to ว่ะวิธีประกอบ
อ๋อโอ้โห
อันนี้มันยากนิดนึงอ่ะ
อันนี้คือนี่ด้านนี้
เฮ้ยมันนั่งอยู่ในรถที่แบบ
เหมือนเป็นกระสวยอวกาศแต่ไม่ใช่
ที่แบบเป็นรถไว้พาทัวร์นี่ไง spherical tour bus ก็คือเราขึ้นรถคันนี้ไปดูกับไดโนเสาร์เราจะปลอดภัยเพราะเราอยู่ในตัวแคปซูลที่แบบเป็นรถทรงแบบกลมอันนี้นะฮะ
อ๋อ เฮ้ยอันนี้ต้องประกอบ
ใครเคยดูหนังเรื่องแบบ Jurassic World ก็จะรู้
อืม
มันเป็นพาทัวร์นะอันนี้ต้องประกอบนิดนึงนะฮะ
เอาจริงๆถ้าเกิดว่าในโลกเรามันมี ไดโนเสาร์จริงๆ
อืม
แล้วก็มีพาทัวร์แบบจูราสสิกอย่างเงี้ย
อืม
จักจะไปดูไหม
จากว่าเหรอก็คงต้องไปดูแหละต้องไปดูตั้งแต่แรกๆตอนที่มันยังไม่ผิดพลาดเพราะว่าดูในหนังทีไรนะ
ผิดพลาดตลอด
มีเรื่องทุกทีครับผมมีเรื่องตลอด
ใช่จริง นั่นแหละทำให้เรารู้สึก เฮ้ยถ้ามันเป็นเรื่องจริงขึ้นมานี่แบบ
สยองอ่ะ <laughs>
โอ้โหไดโนเสาร์กินได้เลยนะ
เออเออ
ตื่นเต้นกันมาก
เฮ้ย ใช่ๆๆแต่ขอ security ดีๆหน่อยนะฮะ <laughs> โอ้โฮมันต้องประกอบยากเหมือนกันนะเนี่ย
ๆนะ อ่ะชิ้นส่วน
ก็คือมันก็มีหลายชิ้นอยู่เหมือนกันนะ ก็คืออะให้ดูนิดหนึ่งก็คือ มันจะมีประกอบฐานตรงกลางใช่ไหมครับแล้วก็เอากลมๆเนี่ยประกบด้านข้าง
อืม
แล้วเหมือนมีไดโนเสาร์เกาะอยู่ข้างบนรถอีกทีหนึ่งด้วย
อืม
ตัวเขียว แหม เหมือนมันพยายามจะแทะรถคันนี้อยู่ต่อได้แล้วครับคุณผู้ชมนี่
เออ แล้วก็อันนี้ก็ อยู่ข้างบน
โอ๊ยน่ารักมากเลยไหนลองวางสิไดโนเสาร์
แห่
<laughs> เกาะไปด้วยโอ้โฮอันนี้อลังการมากเล่ยอะ
แห เอออันนี้ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยอันนี้ดูคุ้มค่ามาก
อันนี้ก็เป็น เหมือนกับเป็น Secret ได้ด้วยเหมือนกันนะเนี่ย
<coughs> เออนั่นน่ะสิ
คือทุกอันจะเป็น Secret ไม่ได้นะน้อง
เออ
ทุกอันจะเป็น Secret นี่คือโหดมากนะน้องโอ๊ยอลังการอะอันนี้ใครได้โคตรคุ้มอะ
ดูดีมาก นี่ ตัวนี้
อันนี้อะไรเอ่ย Pterosaur Paraglider อ๋อ
เออเหินไว้หา
อันนี้คือเล่น Paraglider กับไดโนเสาร์ที่มันบินได้
ใช่แล้ว
ว้าว
แต่ทีนี้มันก็จะตั้งไม่ได้เหรอ
ได้ดิมันน่าจะยืนได้นะ
มีที่ตั้งไหม
อ๋อ นั่นไงฐานป่ะเมฆ
มีฐานมา
มีฐานเป็นเมฆมาให้นะฮะ
สุดยอดมากงานละเอียดจริงๆโอ้ยไดโนเสาร์น่ารักทุกตัวเลยอ่ะ
เยี่ยม good โหแล้วดูฐานมันแบบเหลื่อมๆสีเหลื่อมๆเนี่ยเงาเงาอะโอ้โห อย่างเท่
เข้มมากเข้มมาก
นี่ไงเหมือนน้องลอยอยู่ บนเหนือเมฆ
เฮ้ยมันเป็นแม่เหล็ก
อ๋อมันติดหนึบเลยอะ
โอ้โห
โอ้โห
คิดมาดีมากตัวนี้บอกเลยโอ้โหแบบ เห็นวัสดุแบบนี้แล้วรู้สึกเลยว่าแบบเอ้ยมันไม่แพงเลยนะเพราะว่าแต่ละชิ้นนี่คือเขามีการคิดมาอย่างดีแล้วอะ
อืม
ว่าแบบวางยังไงให้เขาวางสวยงามหรือว่าแบบแม้กระทั่งตัวประกอบองค์ประกอบให้มันแบบไม่ร่วงหล่นลงมาอย่างเงี้ย
อืม
สุดยอดมาก
สุดยอดเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแต่ละตัวกันชัดๆเอ้ยยังเหลือ secret เหลือ secret
ใช่มาดูกันตัวสุดท้ายคือตัว Secret นั่นเอง
อ่ะให้ดูอีกหนึ่งทีเป็นไดโนเสาร์แง่นะฮะ เอาละจะเป็นยังไงฮะ Secret
นี่ Secret คือมีป้ายมาให้ด้วยนะ
Jurassic World โอ้โห
โอ้โห ตัวใหญ่มาก
โอ้ยตัวอ้วนมากเลยอ่ะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะตัวใหญ่แบบสุดๆไปเลย
ขอดูหน่อยนะฮะ
นี่แล้วก็มากับพร้อมป้ายจูราสสิกนะคะ ก็คือ complete มาก
ที่มัน Secret เพราะมันคือตัวโหดสุดนะ
เออ
โอ้โหตัวใหญ่มากอ่ะ
ใช่
โอ้โหแล้ววัสดุมันแบบดีอ่ะชอบเนียนมากเลยงานดูสิ
แล้วนี่มันคือป้ายมันคือสามารถ ถือไว้เหรอ
เออใช่ป่ะ <laughs> ป้ายโฆษณา
ถือไว้หรือยังไง
<laughs> ถือไว้หรือวางหรือยังไง
หรือยังไงดี เราจะยังไงดี
อ๋อพาดหลังอ่ะเออ
เอ้ย มันเป็นแม่เหล็กเหมือนกันเหรอ
แม่เหล็กปะหรือติดบนหัวหรือติดตรงไหน
เอ้ยมันเป็นแม่เหล็กจริงด้วยอ่ะ
อ๋อมันติดด้านหลังนี่แหละเอ้ยน่ารัก Jurassic World
เออน่ารักมาก
โอ
โอ้โห
้ โอ้ยดีนะเนี่ยโอ้ยแล้วพอมันเป็นแม่เหล็กแล้วมันก็แบบเออชิ้นส่วนมันจะได้ไม่หลุดเนอะ
ใช่
เขาเข้าใจคิดมากเลยเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนไม่มีแม่เหล็กเลยนะ
แบบบอกเลยตั้งแต่เราเริ่มแบบสะสม Pop Mart เนาะมันก็แบบของหลายๆตัวอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้รุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการแบบคิด ไอ้พวกองค์ประกอบต่างๆอะไรเงี้ยให้มันติดอยู่กับเจ้าตัวตุ๊กตาตุ๊กตุ่น
อืม ครับ
คือแบบปกติแล้วแบบบางทีแบบเอาเวลาเรามันมีชิ้นส่วนเล็กใช่ไหมเวลาไปวางอ่ะมันก็จะแบบร่วงหล่นบ้างอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือแบบเฮ้ยมันโอเคมากดีมากชอบคิดมาแล้วว่าแบบ
คิดมาแล้ว
มันต้องแบบ มันเขาเรียกอะไรวางแล้วสวยงามไม่ร่วงหล่นหรือว่าแบบเวลาเราแกะอะไรก็ตามอะไรเงี้ยมันแบบทำให้แบบมัน feel good ตลอดทางจนถึงแบบไว้ตั้งโชว์เลย
อืม ถูกต้อง
เออเยี่ยมมากอะชอบ
เออนี่ให้ดูน้องชัดๆแต่ละตัวนะฮะว่ามันน่ารักขนาดไหนคอลเลกชันนี้ Jurassic World Series นะฮะ แล้วก็ทั้งหมดนี่นะคือแบบ การันตีของแท้แน่นอนถ้าเกิดช้อปปิ้งใน Lazada นะฮะที่จะเป็น Pop Mart Official Store นะครับ นี่ ว้าว ดูดีมากเลย เอ๊ะ แล้วเราขาดธรรมดาตัวไหนตัวธรรมดา ลืมดูเลย เราขาดไปตัวหนึ่งเพราะว่าเราจะได้ตัว rare ตัว Secret อันนี้มาแทนนะครับ ถือป้ายอย่างเท่อะว้า
เราขาดตัว
ว เราขาดตัวไหนจ๊ะ ขอดูหน่อย
โอ้ไดโนเสาร์คอยาวตัวนี้น่ารัก
โอ้ยตัวกินผักอ่ะโห
มันกินพืชตัวกินพืช
ตัวกินพืชกินผักอ่ะ เราอดแล้วเนี่ย
โอ้ยเราต้องไปตามหา
ได้ ต้องไปหามาเพิ่มแล้วนะฮะคุณผู้ชม <laughs> 1 ตัว
ใช่
แต่ว่าเราได้ Secret มาก็ถือว่า
คุ้มมาก
เยี่ยมเลย
อืม
Perfect เรียบร้อยแล้ว น่ารักมากเลยฮะ โอ้โห กับซีรีส์ของ Jurassic World นะครับ โอ้โห ใครชอบไดโนเสาร์นี่คือแบบ จักรชอบมากตัว rare ชอบที่สุดแล้ว
อืม
มันเท่มากเลยอะดูส
ชอบทุกตัวเลยนี่ชอบอันนี้ที่แบบว่ามันอยู่ในไข่นะน่ารัก
ิ โอ้โห โอ้ เออ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์นะ ที่ต้องบอกว่าใครที่ชอบ Pop Mart หรือว่าชอบเจ้าน้อง dimoo นะฮะ
ดีมู
ห้ามพลาดเลยเพราะว่าแบบอลังการมากเลย แล้วก็คุ้มค่ากับราคามากเลยนะฮะ
อืม
รวมไปถึงใครอยากจะช้อปปิ้งนะครับผมด้านล่างของเราก็จะมีลิงก์นะฮะที่แบบว่าเฮ้ยไปที่คูปองลดราคาด้วย แล้วก็รวมไปถึงอ่ะที่
ใช่แล้ว
Lazada เองนะครับ ก็เขาบอกว่าเป็นครั้งแรกของ Pop Mart เลยที่จะเป็น Official Pop Mart Store เลยนะครับบน Lazada ก็เขาจะมีโปรโมชั่นตลอดเลยนะ
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นคูปองส่วนลดหรืออะไรอย่างนี้
ใช่
หรือว่า วันที่ 11 เดือน 11 อะไรเงี้ยหรือ 12 เดือน 12 อะไรเงี้ย
อืม
ก็จะมีโปรโมชั่นจัดเต็มตลอดอย่างสม่ำเสมอยังไงก็ใครสนใจก็เข้าไปลองกดดูได้นะครับ
ใช่แล้วครับบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ต้องกลัวว่าแบบที่เราซื้อมาจะแบบของปลอมหรือเปล่าไปซื้อกับทาง
อืม อืม
Official เขาได้เลยนะคะ
ใช่แล้วก็จริงๆอ่ะเดี๋ยวนี้รอไม่นานนะ
อืม
คือเมื่อก่อนเรารอมัน2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์นะ
เออ
เดี๋ยวนี้อาทิตย์เดียวบางทีคือมาถึงแล้วอะ
มาถึงแล้วเร็วมากๆใช่
เออ อึ้งเลย เดี๋ยวนี้ส่งจากจีนเร็วขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยนะฮะอ่ะ
เออ <laughs> ใช่
โอเค เอาเป็นว่าหวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจกันนะครับ ส่วนครั้งหน้าเราจะเก็บซีรีส์ไหนต่อ
อืม
โปรดติดตามตอนต่อไปนะคร
ครัับ <chuckles>
บก่อนจากกันด้วยอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งสั่นระฆังนะครับผม
ครับผม
เจอใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ต้องไปหาก่อนไดโนเสาร์คอยาวของใครปล่อยบ้าง <laughs>
เออ <chuckles>